สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องแม่บุญเพ็ง ชาแนล ค่ะ ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้ ยายหน่อยมาอันบ้านเนาะค่ะอุ้ยแต่งตัว มาบ้านมาหาแม่เนาะมาหาแม่แบบพอดีอยู่ทางวัดบ้านโพธิ์เมืองนะคะมีสังฆทานมื้อนี้ ก็เลยสิเฮ็ดกับข้าวกับน้ำไปอั่นถวายสังฆทานหมู่บ้านน้ำเพิ่นเนาะค่ะ เดี๋ยวออกไปเฮ็ดกับข้าวก่อนแต่ว่าแต่งตัวไว้แล้ว เฮ็ดกับข้าวแล้วก็สิเอาไปวัดเนาะค่ะจะเฮาจึงไปพ้อกันอยู่วัดอีกเทื่อหนึง ค่ะเบิ่งเด้อค่ะ เสียงพี่ให้น้องเบิ่ง ก่อนเอาข้าวเอาน้ำให้เพิ่นกินเลย แม่ก็นี้เพิ่นก็นอนอยู่ <laughs> เดี๋ยวไปเฮ็ดกับข้าวกันค่ะเฮ็ดกับข้าวมื้อนี้สิเฮ็ดต้มยำ ต้มยำแน่แล้วก็ ต้มยำแล้วก็ผัด ผัดข้าวผัดกุ้งเนาะค่ะไปเข้าไปเบิ่งครัว ให้แม่เพิ่นนอนพักผ่อนกัน มาบ้านผู้เมืองบ้านเขมราฐอุบลเฮานี่แหละค่ะ ที่พ่อครัวกับแม่ครัวเฮ็ดสองคน ซอยกันเฮ็ดเพราะว่าสิไปประมาณเก้าโมงกว่าๆเนาะค่ะลาบปลาตองมื้อนี้ นี่ให้เอื้อยเฮ็ดเดี๋ยวสิไปอัน เฮาสิเอาไปเฮ็ดสังฆทานเนาะค่ะสังฆทานอยู่วัด
อย่างนี้อีโม่ว่าว่า
นั่น เอื้อย
อัน
เอื้อยผู้ใหญ่เด้นี่
ยายหน่อยมาได้
<laughs> เพิ่นไปวัดว่าซั่นว่าเมื่อว่าพอดีมาหอนมื้อวานหอนมื้อวาน
ไปวัดพ่อตะมา อืมนอนวัด
เดี๋ยวมาเฮ็ดกับข้าวเอาล่ะบ่ไปบ่ไปอีกบ่บัด
ไปแล้วจังว่ามาเก็บดอกไม้
เออ นี่เอื้อยผู้ใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ็ดกับข้าวก่อนแล้วกันจังไปกัน เนาะ มาเบิ่งกันยาวๆเนาะค่ะ เดี๋ยวสิเฮ็ดกับข้าว อากล่องบ่อยู่แล่นเองเฮ็ดเอง แกะกุ้งใส่ข้าวผัด ส่วนผู้เอื้อยก็ลาบปลาตอง มื้อนี้เฮาเฮ็ด ไปวัด เฮ็ดแนวกินไปวัด คืออยู่ทางอัน เขมราฐนี่เนาะเพิ่นสิมีเฮ็ดสังฆทานหมู่บ้าน แล้วก็เชิญหมู่บ้านนั่นหมู่บ้านนี้มาประมาณร้อยกว่าหลังคาเอ้ยร้อยกว่าหมู่บ้านเชิญมา อ่าวัดบ้านโพธิ์เมืองเฮา แล้วก็ เฮาก็เฮ็ดกับข้าวทุกบ้านทุกครัวเรือนเลยเฮ็ดกับข้าวไป สมทบแล้วก็ไปถวายวัดแล้วเพิ่นก็เอาให้แขกให้คนกิน อันนี้เพิ่นเอิ้นสังฆทานหมู่บ้าน แมวน้อยก็หลายหลาย ตอนนี้แปด ตอนนี้ใกล้สิบแปดโมงแล้ว ถวายหมดแล้วค่ะถวายเพลสิบเอ็ดโมง แต่ของทุกอย่างก็เตรียมไว้แล้วเหลือแต่แกะกุ้งแล้วก็ผัดข้าวผัดต้มยำ ลาบปลา หนึ่งผักตำแจ่วประมาณนี้ค่ะ ปีหน้าปีในเดี๋ยวสิส่วนพี่ส่วนน้องมานี่ เฮ็ดนำกัน โบสถ์ก็สร้างแล้วแล้วแต่ว่าท่านได้ฉลองค่ะ บ้านโพเมือง มีบ่มะขามเปียก บ่ให้ไปขอบัตรประกอบมีบ่ ไปถามเราเลยไป
แล้วมันอยู่ เก็บดอกไม้อยู่
ถามเรา คันมีให้เราเอามาให้ มาใส่ต้มยำมันจังมันใส่ของเน่าเรา ตากล่องน้ำโมกไปโรงเรียนค่ะ
ครับดิ
อ๋อคำดิบเอามีอยู่คำดิบ โอ้ยเบียดทางแมว
มาใช่ยัง
ใส่ต้มยำ ของเน่ามันบ่หลายแหละ
ฮะ
มันบ่หลายนี่แหละ
เอาอะไรนี่เก็บมันเลย
ก็อยู่บ่อยู่ขี่เคฟก็มานี่เนาะโอ้โอ้จำไว้จำไว้เอาแม่แม่
มาบอกเลขบ่จัก
นี่เด้อ
บอกเลขบ่จัก
อย่าเบียดเบียนเด้อแม่ผู้ขานอนกินข้าวแล้วแม่ผู้ขานอนเซย ลุกขึ้นมานั่งกินข้าวบัดนี้ ขี่เข็บเอาเอาคมไว้ติละแปะคมคอมันอือ ไป อย่าเบียดเบียนกันคือมาบอกเลขบอกหวยบอกเลขสิ
มาบอกเลขก็บ่จัก
บอกเลขกันอโหสิกรรมเด้ออย่าสู่อันนั้นเด้อเจ้ามาเบียดเบียนเพิ่นก่อนเอาเอาจับบัดนี้เอาไปบัดนี้ เอ้ยดีตัวเอื้อยเราเห็น
เอาผ้าห่มออกว่าสิเมียนผ้าห่มให้เพิ่น
ยายหน่อยก็เฮ็ดกับเขาวอยู่เนาะห้องสิอันไปเฮ็ดสังฆทาน
สิเมียนผ้าห่มสิเมียนหมอนให้เพิ่นว่ามันเหมือนหก
อืม คุณเอาไปคุณนอกบ้านคุณ
ได้อีหยังว่าแม่นได้ก็บ่แม่น
นี่ เอื้อยนี่เราจำศีลเมื่อคืนนี่เรา เรามาแต่วัดแล้วเรามาเห็นนี่มึงตีมานอนเฮียงกับแม่ยายแม่เฮาเลยมึงตี
มานอนเฮียงอยู่นี่คือพอห่มพื้นนี่คือเพราะว่าคือห่มพื้นนี่ไว้ห่มว่าไว้มานอนนี่ได้
อืม อืม เออ
บ่ยายอันหน่อยบ่
เออ แม่ยายเห็นอยู่บ่ล่ะ ยายเราเห็นบ่
เพิ่นก็ได้ยินนั่นแหละแต่ว่าพี่เก็บพี่เก็บอ้าวลูกแม่เพิ่นว่าเพิ่นก็เอาหมอนเต็งไว้เพิ่นก็แล่นออกไป
<laughs> อันเบิ่งเด้อพี่น้องบ้านเมืองเอ้ยดีตัวแม่ผู้ขาบ่ลูกแลน ฮะให้สัมผัสเบิ่งแหน่อะ ขี้เข็บมามึงหันเกือบลูกแล่นบ่ยาย
เอ้ยลูกแอนยังไม่ยันหรอก
ฮะ
เออ
บ่ยันหรอก
บ่ย่าน
เฮ้ย
อืม
เออภาษาขี้เข็บซื่อๆว่าตีนมันหลายเด้ขี้เข็บ ดีแต่ว่านำกกขา
เรามีโกงไร
โอ้ยเหงื่อแตกเลยข่อยพี่น้องเอ้ย นั่นละให้อ้ายไปจัดการเลยเอออย่ามาเบียดเบียนกันเดี๋ยวเดี๋ยวอัน เดี๋ยวเฮ็ดกับข้าวกับน้ำแล้วสิเมียนสิเมียนเฮือนให้เพิ่นใหม่อยู่
สิมาเมียนมันมีมันสิท่านได้
บ่มื้ออื่นมื้อฮื้อพุ่นละเว้าถึง เดี๋ยวไปเฮ็ดกับข้าวกันเด้อบัดนี้เด้อยังบ่ทันแล้วอยู่
ไปไป
กันเห็นตีนกาบ่
เฮ็ดตีนนกไข่
เอ้า บอกบอกกองเลย
ใช่ฝั่งของยายก็นั่งตัว
อันนี้เขาพัดกุ้ง อ๋อเอาไว้บ้านเฮานำเครื่องเฮานำ
นี่ห้องแบบนั่งแค่
พอบ่โอเคว่าซั่น
ห้อง
โอ้ยก็ไปหาเอาสิล่ะ เนี่ย คน
เบิ่งอายแล้ว จัดการอุกถึก
อ่าซอยกันครับ
หมอบ่งามเนี่ยหนูจะเอาหมอ
มันบงหุ้ง
หึบ่งามบ่
บงหุ้งไปกินข้าวแจว
บ่งามไปเอาหมอมา เอาหมอหน่อยนะมันอันนี้มัน
ไปคือกินหลายครับ
ลูกสาวลูกชายแม่บาง
เขาก็ไป
ทำของไปสังฆทาน
ใส่ให้เบิดเลยเอาเรือเรือไว้กินเฮา
อ่ามีข้าวผัดกุ้ง
แล้วก็ หากระสอบใหญ่ๆบัดนี้เฮาไปแล้ว <laughs> ลูกแม่ยายมีจักคนก็เอาคนละสองถุงสองถุงเลย
ก็หมออันนี้
ใส่หมอนี่
ยังเนี่ยยังเนี่ย
หลับปลาได้
อาปลาบ่
เออหลับปลา
เนี่ย
สอง
ทำบ่แม่นลาบแล้วติ
บ่ปลา
ก้อยกันแล้ว
ว่าคือยังเห็นได้ปลามาคือสิลาบแล้ว
ใส่นี่แหละปลาล่ำ มันมันก็ดูดีกว่าดอก แต่ว่ามันบ่เต็มมันซ้ำ
ลาบปลาแม่น้ำโขงคุณนะ
นี่เขาก็ยกมาเบิดเลยเพราะว่ามันยังมีอยู่นี่ นี่ก็ไปเป็นผัก
อ่าไป เอาไปสวยๆครับมันจังห่อน
เพราะว่าของสังฆทานนี่กันเฮาเฮ็ด
เฮ็ด
เฮ็ดแล้วปุ๊บกับเพิ่นฉันเพลตอนนี้มันก็เก้าโมงเนาะค่ะ เก้าโมงก็พอดีเลย เพราะว่าวัดก็บ่ไกล วัดก็อยู่ใกล้ๆอ่ะเอาแค่นี้เด้อ
สายบุญสายบุญ เงี้ยมาพวกเมืองเสียสังฆทาน ประจำปีนะก็เลยมา
อ่ะ นี่ละสิเอาเดี๋ยวขอไปกินกินก่อน ไปบ้านนี้ไปวัดให้น้องชายพาไปบ้านนี้ไปกันเบิดเลยเหลือแต่ไม่ยาย <laughs> โอ้ย ฝน บรรยากาศฝนก็ตกยีๆเนาะมื้อนี้เฮ็ดอันสังฆทานก็ดี โอ้ยเก้าโมงครึ่งล่ะ แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดก็ประมาณพุ่นล่ะค่ะ สิบเอ็ดโมง ค่ะบรรยากาศบ้านยายหน่อยเนาะค่ะ ให้แม่ถ่ายอยู่ กับพี่อ้ายพี่อ้ายกับ บ่ทันได้ไป ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่วัดเนาะค่ะ ของกินก็เต็มรถอาเนี่ยเอาละไปกันเลย มา
ร้อยห้าสิบบาทไปใจกันก็มาเบิดอันเต็มเบิดแล้ว
พูดนะ เอ่ยนั่งอยู่คนสองคนใส่อะไรเยอะลำ โอ้นี่ดี <laughs> คนแปะนั่งอยู่ข้างหลัง โอ้เอ่ยใหญ่พาไปบัดนี้
ไปพาไป
ไอ้ใหญ่ไอ้น้องใส่หลาพาไป
คนขับรถตัวพาไป
โอ้เบิ่งภาพบรรยากาศอันบ้านผู้ขาเด้อมึงเนี่ยพุ่นน่ะ ปานมาลมลื่นค่ะพี่น้องเอ้ยบ้านพวกเมืองเด้อค่ะเนี่ย
ชุ่มเย็นเลยเจ้าเอ้ย
เออ ปักกลมซุ่มเย็นขนาดเลยมื้อนี้
สัก
มื้อนี้วันที่หยังเกาะวันที่ยี่สิบสาม กันยายน วันที่ยี่สิบสามเด้อค่ะนี่เด้อทางออกเมื่อบาทเออออกออกเมื่อหน้า ทางออกเมื่อหน้าทางออกเมื่อวัดทางเดียวกันนี่แหละค่ะ บื้อพุ่น นี่ก็ห้องขี้ทูดเนาะสมัยตะกี้เออห้องขี้ทูด <laughs> คนเป็นขี้ทูด
แม่บ่น้ำจนบ่มีน้ำมันมีแต่
อืม
ปัจจุบันเพิ่นเปลี่ยนเป็นหนองไผ่ล้อม
โอ้น้องไผ่ล้อม เบิ่งภาพบรรยากาศไปนำกันเบิ่งกันไปยาวๆเนาะ ใกล้สิฮอดวัดแล้วค่ะ นี่ค่ะ ทางคณะกรรมการอันวัดเพิ่นก็เชิญมาอยู่ลอยลอยกว่าหมู่บ้านเนาะค่ะ แต่ว่าเขาเจ้าสิมาจักเท่าใดเฮาก็ยังบ่ฮู้แต่เฮาก็เตรียมอาหาร
วันนี้วิทย์น่ะร้อยห้าสิบ
อืมอาหารข้าวหวานเฮาก็เตรียมไว้ต้อนรับเพิ่นเพิ่นก็สิมา อนุโมทนานำเฮา นำวัดบ้านเฮาเนาะค่ะ
โอ้ย
หลายอยู่ได้เนี่ยโอ้ยเป็นจังบุญอยู่เด้อพระครูเอ้ย
โอ้ยร้อยร้อยผ่าน
อืม
เอาได้บ่เนาะ
หอดวัดแล้วค่ะมึงเนี่ยมีชลบ พุ่น มาเต็มตึงบัดนี้
สี สีก็มี
เสก็มาค่ะ <laughs> เสเพ่นั่น เสเพ่ด้วยนั่นว่ามันเสธรรมดาด้วยนี่ พุ่นพุ่นนี่นี่นี่เสนี่นี่นี่
มาช่วยรับเอาของหน่อยนะ
เอาอาหาร
อาหาร
อาหารกลับไป
จอดตรงไหนได้เนี่ย
เดี๋ยวเออ
อ่า
ติดลมแล้วรับผิดชอบนะติดลม
สารวัตร
บอกบอกให้เขามาเอาอันนี้เนี่ย
สารวัตร สารวัตรมาเอาแนวกินหน่อยค่ะสวัสดีค่ะ
เอาเอาแน่เอาลงนี้ได้ไหมนี่
หน่อยหน่อยเอาของลงเนี่ยหน่อย
เออเอาลงก่อนนะ
อืม
อ่ะ
อืม
เอาของลงซะก่อน
เดี๋ยวขออนุญาตเข้าเดียวครับ
ขออนุญาตเข้าไปจักข่าวนะคะ
ไปไปลงลงหนีห้องก็ได้ลง
ลุงนี่บอกอ่าอ่าเรื่องลุงนี่เนาะขณะนี้กำลังอึกกระทึกเนาะค่ะ
เออ
โอ้สวัสดีค่ะสวัสดี
ฝนตกที่ตายคือเมื่อแตกเมื่อแตน
อืมขออนุญาตเด้อค่ะขออนุญาตไทย พี่น้องบ้านเฮา
เมียนเมียนเมียนตะบ่ใส่ละของของ
ฮะ ให้เขาเจ้ามายกบ่ให้เฮายกเอง
โอ้ยบ่เจ้า
เฮาเฮาเฮายกไปเลย อืม อาหารหวานข้าวเฮา
ไปไปกันนะนี่บ่ไม่เอาเลยลากนางหมูเข้ามากรวยสิมาใส่อันเอียน มาหลักตัว มาแล้ว มีแต่งูเหลือมเขางูเหลือมเราเขาเต็มหมด
เอาเอาเอา
ปุ่นอันนี้มองนี้ก็จะวัน
เนี่ยก็พยาบาลพิจารณาเนี่ย ผมผู้ช่วยกับปีกาอยู่ครับผมผู้ว่ากับปีกาเลย
ขออนุญาตถ่ายในเด้อค่ะ อ่ะสวัสดีค่ะ
แต่ผมมันไป
โอ้แม่ค้าตัวนี้แม่ค้าข้าวต้มมานี่
มันคือบ่มีผู้เบาเนาะ
แอด อืม นี่ มาแต่เช้าพุ่นบ่ปะ
เรื่องเท่าไหร่
ติ มาก่อนก็ดีแล้วเว้ยได้ขายก่อน พุ่นน่ะ ขออนุญาตเด้อค่ะค่ะ โอ้นี่ก็อันนี้เพิ่นสิมาอนุโมทนาน้ำกันกันนี่เด้อค่ะ มีแต่พี่น้องบ้านเฮามา นี่ค่ะเพิ่นเชิญมาตั้งร้อยกว่าอันหมู่บ้านเนาะค่ะเพิ่นก็สิพากันมาผู้เฒ่าผู้โอ คน
ผมที่เห็นสูงสูงฉลาด
อันนี้ก็คือหมองนี้หมองโรงทานเนาะค่ะ
ผม
โรงทาน
พระท่านหลายผมอยู่ท่า นะครับ
เดี๋ยวขออนุญาตเบิ่งโรงทานเนาะค่ะ โรงทาน
เออ
คนน่ะโอ้คนก็หลายเป็นตาอ่อนซ่อนอยู่ตัวล่ะ หมู่บ้านหน่อยๆเด้อค่ะแต่ว่าเพิ่นอันเพิ่นอันนี้กันเนาะค่ะ
เออพวกนี้เป็นผู้ผู้บ้านนะครับประชาสัมพันธ์
โอ้ยอ่อนซ่อน อ่อนซ่อนคนมาเนาะค่ะ
ในบ้านต่างๆที่เขามานะครับ
จะไผเป็นไผ คันบ่ได้ทักทายก็อย่าว่ากันเด้อค่ะจำบ่ได้ไผเป็นไผเอ้ยแตนสวัสดีค่ะเอ้ย เอ้ย โอ้ยบ่เห็นผม
คือทอด
กินฮอดนี่เอ้ยเอ้ยใหญ่นี่
จ้า
เอ้ยพี่น้องบ้านเฮาคันอันบ่ได้ทักทายผู้ใดก็อย่าจะว่ากันเด้อค่ะอันบางคนก็จำบ่ได้ เดี๋ยวเจอกันอีกอยู่หลายมื้ออยู่ ค่ะค่ะค่ะ
มามาอยู่สติ
อ้าวสวัสดีค่ะโอ้ยนี่กับพี่น้องอ้า
มาเมื่อใด
มาหอดเมื่อวาน
บ่า
อ้าวไผแน่พี่น้องพี่พี่น้องเฮามีไผแน่มาหลายบ่
หลายอยู่ในนี่
คุณเด้อข่อยอันข่อยให้ปลาป้อนเอาไปแล้วของกินข่อยเออ
ไม่รู้นะครับ
เอากระเมาได้ปานอยู่ใส่
หิวของกินไปแล้วจักหมองใดก็อย่าล่ำอีหยังเขาเมาบ่
เขาเมาเนี่ยเมื่อ
ห้อยเอาเอาเอา
เอาให้อาเนี่ยนี่แค่ห่ออยู่นี่
ให้แต่อาบ่ให้น้องนำ น้องก็มักมักไหม
ฝากไว้พ่อเฒ่าให้ลูกตี
เออเออโอเคขอบคุณค่ะ นมัสการพระครู อยู่ไรมืออยู่ไรมือ โอ้ยมีบุญเดี๋ยวมาหาตัวเหมือน จังหวะเหมาะเจาะ ติ อ๋อ โอเคอยู่แม่นบ่สาธุเออ ได้ได้ได้กลับมาอันพอดีลุงศูนย์ว่าหามาให้ท่าน
สำหรับช่วงนี้กับพี่น้องเฮา
พ้น
นะครับกำลังไหลมานะครับร่วมทำบุญสังฆทาน
พ้นเอื้อนจบเจือเนาะ
พี่น้องเราฝนตก
พ้นเอื้อนจบเจือ
ก็ยังมีจิตศรัทธาอยู่พี่น้องเฮานี่คือคนใจบุญ
เออ พระครู
อยู่ใน
โอ้ยน้ำหาได้บ้านเฮาสวัสดีค่ะคุณป้า ค่ะโอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเจอแล้วบ้านนี้พี่น้องบ้านเฮาเบิดเลย อืม อันนี้เซียวเซียวนี่เซียว
งามงาม
เออมันก็เปิดหน้าได้ไหมหยังเออ
หาหมอจะหกทุ่มเด้อจ้าว่าได้อาบน้ำจะหกทุ่มจะมาไก่ฉันไรเด้อ
หน้างามๆเฮา เปิดได้แต่ว่าจะใกล้
หาหมอมาเด้อบัด
คน เบื้องหน้าไป
เอาวันนี้ข้าวมาเด้
เออสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ว่า
อันนี้อยู่ในโรงในครัวเด้อค่ะอยู่ในครัว ไปบางหันไปแถวนั้นน่ะบ่แม่นไทบ้านเฮาเขาเจ้าละ
มา
เออ เออ
สังฆทาน
คน
ลงท่าน
สวัสดีน้อง สวัสดีน้อง เออโอ้ยคุณเอาไปตาแพงคือหยังเลยสิริพรน้ำไผ่พงข่อยนี่ <laughs> อย่าอย่าว่าเด้อ เออ เออ อันนี้เอออบตยก สวัสดีค่ะ มากันแล้วมาแล้วมาแล้ว เลี้ยงควายน้ำกัน
ขอบคุณพี่น้อง
หมูเออรุ่นเดียวกันได้เด้
หนึ่งพัน
หมูเลี้ยงควายน้ำกันนะ
ขอบคุณพี่น้องจากคุณผู้ ตำบลหัวหน้า
อ่ะ
เป็นปัจจุบันใจห้าร้อยยี่สิบบาท
นั่น
ขอบคุณพี่น้องจากตลาดตำบลหนองโพนะครับ
นี่เด้อค่ะพี่กำนันก็มาคุยกันละนี่
ตำบลหัว
เออ
เป็นปัจจุบันใจหก
เพิ่นสิให้ไล่สดไล่จังไดเนาะบัดนี้คือเฮ็ดบ่เป็น
ใช่ผู้
เออ
วัดหนองผีลา เป็นปัจจุบันใจหนึ่งพันสองร้อยบาท
แล้วแล้วก็ พวกแม่ออกแม่ต้นเพิ่นก็สิกลับกันแหละเนาะค่ะ พระที่เพิ่นมา ร่วมทำบุญสังฆทานเพิ่นก็สิพากันกลับแล้วเนาะค่ะ อุ้ยร้อยกว่า ร้อยกว่าหมู่บ้านเนาะเพิ่นก็มาเต็ม บางวัดก็มารถตู้เนาะค่ะ อืม
กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วถ้ามันเหลืออยู่ในผ้าเขากะเทเอาเด้อบ่บ่เรากับฟังเราพี่น้องเนาะ
บาดนี้ก็สุดท้ายแล้วค่ะก็สิได้ล่ำลาพี่น้องเมื่อได้บาดนี้เอาไว้เจอกันใหม่
มันบ่มีบวงเด้อ
เออ
มันบ่มีบวง
<laughs> หาทายเอาคนรอแถวนี้เอ้ยเอ้ย เมื่อนี้จากได้บาดเนี่ยมันละปีหน้าฟ้าใหม่จังพอกัน
ไปแวบมา
สิล่ำลาละเด้อบัดนี้เด้อพี่น้อง
ล่ำมาล่ำเนี่ย
<laughs> สิล่ำลาละเด้อบัดนี้
ไปแวบมาแวบคนนี่
<laughs> โอ้ยโอ้แม่โอ้แม่
โอ้ยบุญเอ้ยบุญพระพาจารย์
นั่น
ขอให้เป็นหนทางแนวใดเที่ยวใจ
ใส่
ให้
โอ้ยพี่น้องบ้าน
บุญน้อยน้อยใหญ่ใหญ่ไปรอดเด้อพี่น้องบุญที่ทำมาดมาลง อาดมาลง โอ้ยโอ้ย
มาเด้อมาเด้อมาแทมมา
แล้ววันนี้ผมจะเลี้ยงมาให้ลุงตาป้าในไอ้ผู้เป็นอยู่ทางใจมาสั่งบุญมือนี้ใจตั้งต่อทาง สมานใจกันเขาจัดทำเป็นผาป่ามาท่านพ่อเจดีย์หลวงกว้างจังเลยเห็น
นี่เด้อเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเด้อนี่เด้ออ้าย อ้ายข่อยกับเอ้ยข่อยกับน้องข่อยนี่
เป็นพระปาจากกรรมทุกทั่วสารทิศกันในพากันจัดร่วมกันลงมาพร้อม
นี่ ค่ะ ค่ะเดี๋ยวพอกัน
มันมีจิตใจมันศรัทธาเพิ่นมีมาจังได้จัดพระป่าอันไหนที่เคยก่อขอให้ได้เย็นเยินให้หัง
ไว้เจอกัน สิได้เมื่อนี้จากเลยเด้อบัดนี้เด้ อ บ่มือเมื่อจากนี้ซื่อๆมือ
บนเว ต่างเดือเธอนี่กับเต้าเทียนสนองให้เป็นทุนสนองเดือดเดือดอย่างเห็นแจง
นี่ อยู่ไส หัวหน้าบอก
ให้เป็นแสงไฟร่วมแง่งเงาได้เพื่อนพี่น้องเอ๋ย
โอ้ยไปฮอดหัวหน้า คอย คอยสิไปบ้านบกม่วงเด้อบัดนี้เด้อ เออ ค่ะ
ให้พี่น้องมีเงินแสนคนคงถือกดดันฝันเป็นนับบ่ไหว
ค่ะ เออ นี่พี่น้องเฮา เออ
ให้พี่น้องนั้นได้สมนังมโนเล่นได้แม่ได้สุขในรามอามตาและทาน ให้มีเงินมีบ้านสวยงามตั้งตระงาน
นี่ จะไผเป็นไผบัด
เป็นสมงามตั้งเธอนี้สถาเจ้าจงเจริญ
โอ้ เจ้าอยู่หัวหน้าแม่นบอก
เชิญเด้อพวกพี่น้องผู้ที่อยู่ในงานมาทำบุญ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวมาจังสิตามหาเด้อสิตามหาคนงาม
กันจังสิเชิญเด้อทาน
ใส่ละน้องขอยอยู่ใส่ละบัด
เรียกว่าจาเอามาร่วมกันเข้าให้เป็นทุนก้อนใหญ่
ไปละค่ะ
เบิกมาไหลน้องเป็นใจพวกหมู่เจ้า
เดี๋ยว โอกาสหน้าฟ้าใหม่ยังเจอกันเนาะค่ะขอบคุณทุกท่าน
ที่พา
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามไว้เจอกันใหม่ค่ะ
โอ้ ทาง ว่า
เดี๋ยว
โอ้
เดี๋ยวให้คอยสวัสดีทุกเจ้ากัน สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ